สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆ ท่านนะครับผม นี่อยู่ที่โกดังร้านโจ้ เอ็มที ออดิโอซิสเต็มครับผม มีตู้เข้ามาใหม่สี่ใบ ทางร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ขอท่านที่สะดวกโอน หรือมารับเองได้ครับผม เบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เลย 092 291 2337 ครับผม มา พามาดูตู้เสียงกลางครับผม เป็นตู้ 2 คูณ 1 สภาพตามรูปเลยครับ ตามรูปนี่เลย ไม้ยังดีครับผม เก็บสีมาใหม่สวยๆ เลย มองชัดไหมเนาะ เป็น 12 นิ้วขอบเหล็กครับผม <coughs> ขอบเหล็ก ชุดแขวนก็มีมาหนึ่งถุง นี่ครับ มีชุดแขวน ไม่รู้ครบหรือเปล่า มีสองชุดแขวนนะครับผม ตัวนี้ขอแยกเป็นสองชุดเนาะ แยกเป็นสองใบ หรือท่านใดจะเอาสี่ใบก็ได้ครับผม จะเอาสี่ใบ ตัวนี้เป็นไม้ 15 มิล มองเห็นไหม นี่ ชัดเจนครับ ไม้ 15 มิล ไม้แท้ ตรงกลางจะเป็นแหลมตองแปด <coughs> จะเป็นแหลมตองแปดครับผม ขายรวมเลยไหม ขายรวมเลยดีกว่า สี่ใบ เอาไปทั้งเหล็ก ทั้งยวงเลย อันนี้ขายรวมเอาแค่ 1,300 บาทครับผม ทั้งหมด 1,300 บาท รวมหมดเลย ลูกค้าเอามาขายให้อยู่หน้าโกดังครับผม ไม่ได้ไปหาเอง นี่ก็สภาพดีครับ แต่มีสเปคคอนแค่หนึ่งใบเนาะ นี่ มีสเปคคอนแค่หนึ่งใบครับผม ส่วนนั้นไม่มีสเปคคอนก็ต้องใส่เอง ส่วนชุดแขวนสองชุด ค่าส่งผมจะคิดเป็นชิ้นนะครับ แต่ชุดแขวนรวมกันได้อยู่ ไปด้วยกันได้อยู่กับตัวนี้ ค่าส่งก็น่าจะไม่เกินใบละ 250 บาทแล้วครับ ประมาณนี้ ท่านใดสนใจมารับเองก็ได้ครับ หรือจะให้จัดส่ง มาแล้ว เปิดประตู ส่วนบนรถเพิ่งได้มาครับ บนรถเพิ่งไปเอามาชุดเล็ก ยังไม่ถอด ดอกออกครับผม ตัวนี้เป็นตู้เทอร์โบ สเปคนี่ตามนี้เลย ตะแกรงปั๊มครับผมนี่แต่ ดูสภาพไม้ ไม้ไม่ค่อยสวยครับผม ไม้ไม่ค่อยสวย แต่มือจับเหล็กด้านหลังก็จะเป็น เพลทก็ให้ครับผมสีระเบิดขอบเหล็กยังดีตะแกรงปั๊ม ตัวนี้ถ้าไม่ชอบก็เอาไปเปลี่ยนฝาครับ ดอกยังไม่ได้แกะเลยครับ มาดึกแล้ว ขายตามสภาพนี่แหละครับผม มีอยู่ด้วยกัน2ใบครับผมแต่ใบนี้ก็จะสวยหน่อย ใบนี้จะสวยกว่าตะแกรงปั๊มเหมือนกันครับเป็นเทอร์โบไม้20 มิล ขอบเหล็กตะแกรงปั๊มมือจับเหล็ก ตัวนี้ขายรวม ครับผมก็ตามสภาพเนาะ ตามสภาพตัวนี้ ใบละ800 บาท คู่หนึ่งก็ 1,600 อ่ะ 1,600 1,600 บาทครับผมขายตามสภาพเนาะเอาไปเก็บงานเอา ตรงฝาตรงไรนี่เป็นไม้20 มิลนะครับ ด้านในก็มีใยแก้ว ค่าจัดส่งน่าจะ หนักน่าจะหลายร้อยครับประมาณ500ต่อใบ แต่ตะแกรงเนี่ย สวย ตะแกรงสวยเลยครับ ดอกยังไม่ได้แกะโอ้ร้อนวันนี้เหมือนฝนจะตกครับผมฟ้าแลบ ลืมบอกว่าร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่บ้านนาโพตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม บ้านนาโพตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ก็ถ้า จะปักหมุดหรือจะเปิดแมป อะไรนะเส้นทาง ก็พิมพ์ว่าโกดังโจ้เอ็มทีเลยครับผมเป็นภาษาไทย ก็จะขึ้นมา ดูดอกลำโพงครับผมเป็นดอกโอบอ้อม ตัวนี้โอบอ้อม18 นิ้ว ลืมบอกตู้เมื่อกี้เป็นตู้18 นิ้วนะครับตู้เทอร์โบเมื่อกี้ หลงลืมมั่งครับ ตัวนี้เป็น1,000 วัตต์เป็นไวซี สภาพก็ยังไม่ได้เช็ดแต่สวยเดิมๆเลยครับผม ตัวนี้ ดอกละ 1,100 บาท โอบอ้อม 1,100 บาทครับผม ที่ตัวนี้มีตัวเดียว12 นิ้ว จัมเปอร์ 12 นิ้วครับผม นี่ตัวนี้ขายอยู่300 บาทครับผม สภาพสวยนะงานดีนะเนี่ย งานดีมี ปุ่มกดด้วย ครับผม ส่วน MS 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 อ่ะ MS ตัวนี้เบียด ตัวนี้ ใช้ได้ครับ นิดๆเอาขายคู่กันเลย แหลม ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าครับผมยังไม่ได้เช็คเลย มีตัวเช็คไหม มีฐานไหม ฐานเห็นแวบๆเองแถวนี้ ไม่ฐาน ให้ดูสภาพก่อน นี่ครับ มีไหมฐานอยู่ไหน มีแต่ตลับเม็ด ช้าหน่อยครับ แต่เย็นๆเนาะฐาน มันมีฐานขั้วน่ะที่เอามาน่ะ
จะเอากระเทียมมาก่อน
ไม่รู้อยู่นี่ก็มีสีดำ เห็นไหม มาดูดอกนี้ก่อนครับ นี่โครงหล่อ โอ้ไม่เหล็กสองก้อนครับ ใช่ไหม สองก้อนหรือก้อนเดียวก้อนเดียวครับแต่ก้อนมาเริ่มเลยครับนี่หนาตึบ นี่เป็นรุ่น ABL 8 โอห์ม104 นิ้ว ตัวเป็นโครงหล่อครับผมโอ้ สภาพสวยอยู่นะ นี่ผ้าตึงๆเลยครับ ผ้าตึงๆเลย ผ้าตึงๆเลย ตัวนี้ ใบละ 1,700 บาทครับผม ดอกละ 1,700 บาทเนี่ยสภาพสวย สวยแบบนี้เลยครับนี่ใช้งานปกติยังไม่ได้เช็ดนะครับ เพิ่งถอดออกมา ไหนแหลมไปถึงไหนแล้ว เอาตีเป็นเสียเลยไป นี่ ชุดนี้ 500 บาทครับผม2 ดอกแล้วก็แหลม1ตัว แหลมเป็นแหลม MS นี่500 บาทก็500 บาทก็จะได้ดอกตัวนี้มันจะเบียดได้ดังนะครับ ดัง ตัวนี้ใช้ได้ ดอกเดิมอีกดอกเดิมๆเลยครับตัวนี้ ไม่เคยแกะ ตัวนี้เคยแกะมาแล้ว500 บาท มีตัวไหนอีก ของเข้ามาใหม่วันนี้อ๋อมิกเอลโต้ มิกเอลโต้ตัวนี้เป็นรุ่น12ตัวนี้ก็จะมีครอกแครกบ้างเนาะเอาไปเช็คดูครับครอกแครกบ้าง เป็นบางตัว ตัวนี้ 2,200 บาทครับ 2,200 บาทเอฟเฟกต์อะไรออกนะครับผมเช็คดูแล้วก็จะมีคอกแคกแต่ถ้าฉีด น้ำยาล้างสไลด์ล้าง volume น่าจะหาย แต่ผมไม่ได้เอามาครับน้ำยาอยู่ที่ร้านที่เมือง ก็เพิ่งได้มาตัวนี้ นี่ 2,200 บาทครับผม มิกออโต้ มันจะเป็น cross NPE cross NPE เป็น cross 3ทางครับผม เป็น cross 3ทาง มองเห็นชัดไหม cross 3ทางเป็นไมค์ NPE ตัวนี้ 1,300 บาทครับผม 1,300 บาท สภาพสวย ใช้งานปกติ มันจะเป็น cross Pro Euro cross Pro Euro ตัวนี้ 1,200 บาท 1,200 บาทครับผม ส่วน EQ ตัวนี้เป็น EQ My NPE ตำหนิมีตรงนี้ครับผมหัก แต่ว่าเอาปากกาทิ่มสไลด์ขึ้นลงได้ตัวนี้ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะ หรือท่านใดเอาไปเปลี่ยน ของเพิ่งได้มาผมไม่ได้เช็ดเลยนั่น ไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับ ถ่ายให้ดูกันก่อน ใช้งานปกติครับผมก็ตำหนิ ที่ผมบอกคือ สไลด์ตรงนี้หักแต่ถ้าเอาปากกาเลื่อนได้ใช้งานได้ ปุ่มปกติทุกอย่าง ตำหนิที่เดียวตรงนี้ครับผม ที่เดียว ตอนนี้ 1,800 บาทครับผม 1,800 บาท ตัวไหนอีก เข้ามาใหม่วันนี้ ก็มีประมาณนี้แหละครับผม ตู้15 นิ้วโอ้นี่ 15 นิ้วครับผมเป็นไม้ particle ตัวนี้ ไม้ particle มีอยู่2ใบเป็นน่าจะเป็นออเดอร์4แหละครับส่งแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ข้างในประมาณนี้ครับเป็นไม้ particle 15 มิล ขนาดกระทัดรัด ตัวนี้ ใบละ550 บาทครับผม ใบละ550 บาทมีอยู่2ใบ15 นิ้ว แล้วก็ ตู้อะไรนี่ อ๋อก็มีลูกยาง กันรั่วตัวนี้ก็น่าจะเป็นออเดอร์4เหมือนกันครับผม หน้ากระแทกไปเป็นไม้20 มิล ไม้20 มิลด้านหลังก็จะมีนี่ เป็นสเปคคอนครับผม เป็นสเปคคอนไม้ก็อาจจะมีเปิดบ้างอะไรบ้างขายตามสภาพครับผม แต่ไม้ยังดีนะ ไม้ยังดีเนี่ย จะมีเปิดมุมเปิดอะไรบ้าง นี่เป็นของช่างอะไรไม่รู้ครับมีอยู่6ใบ ตัวนี้ ใบละ700 บาทครับผม ใบละ700 บาทเอา ก็ เลือกชมได้ครับผมส่วนตัวนี้ก็ W มีใบเดียวครับผม W ตัวนี้เป็นไม้แท้20 มิล 1,300 บาท 1,300 บาทครับผม มีใบเดียว ส่วนคลิปตู้ ก็ลงไปครั้งก่อนก่อนแล้วเนาะก็ อีก มีออกบ้างไม่ออกบ้าง ออกทีละใบสองใบเอาตู้15นิ้วตัวนี้พร้อมดอก MS ตัวนี้มีเหลือตอนนี้เหลืออยู่2ใบครับผม2ใบสุดท้าย เป็นตู้ BV 15นิ้ว ไม้20มิล เนี่ยแม่เหล็กใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับดอก MS ดอกเดิมๆ700 บาท ใหญ่มากตัวนี้เหลืออยู่2ใบ เหลือ2ใบเปิดให้ดู มีสเปคคอนด้านหลัง มีสเปคคอน สวยๆเลยนะครับตัวนี้ ไม้นี่ สวยงามเลย ตัวนี้ใบละพร้อมดอกใบละ 1,800 บาทครับผม 1,800 บาท เหลืออยู่2ใบตอนนี้ ก็สนใจตัวไหนก็ 0922912337 ครับผม ไปดูตัวใหม่ก่อน อัปเดตตัวใหม่ๆก่อน ตัวไหนอีก วันนี้ครับ MBA ตัวนี้รุ่นไหน CA1 ครับผม CA1 ตัวนี้สภาพสวยเลยไม่ได้แกะข้างในให้ดู ฝุ่นจับนิดนึง 2,200 บาทครับตัวนี้ ไปขับกลางแหลม12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละดอก2ดอกพอได้ครับผม หม้อแปลงก็ใหญ่อยู่นะข้างในนะ เป็นหม้อแปลงเทรอย สภาพยังสวย ส่วน EQ หน้าเขียวก็ยังอยู่นะครับผม EQ หน้าเขียวตัวละ 2,500 1,400 1,200 1,200 ตามนิ้วเลย ตัวนี้ เอาแค่ 1,300 ครับผมตัวนี้งานรุ่นใหม่ตัวนี้จะเป็นงานรุ่นเก่าๆเกรดอะไรจะดี EQ ตามสภาพ คอมเพรสเซอร์ตัวนี้800 บาท ยังไม่ได้ลองเลยครับมีเวลาลองเลย ยังไม่ได้เสียบปลั๊กดูเลย ขายราคานี่แหละ เอาไปวัดดวงเอาครับ ตัวล่างเป็น XL 400 1,800 บาทครับผมตัวนี้15 นิ้วข้างละดอก2ดอก12 นิ้วก็เหมือนกัน ของว่าจะเหลือประมาณนี้ครับที่โกดัง พวกดอก สนใจตัวไหนก็ 0922912337 ครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยครับผม ดอก ก็แจ้งไปคลิปก่อนๆแล้วเนาะก็ยังมี ลงเหลืออยู่บ้างครับผม โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นะครับผม ขอบคุณครับ